สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็อยู่กับวิชาการป้องกันการทุจริตกับครูโบนะคะ วันนี้นะคะ เราก็ยังอยู่กับหน่วยที่ 3 นะคะ สตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตนะคะ เรามาทวนแต่ละตัวกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าหมายความว่าอย่างไรในแบบสั้นๆนะคะ ใครที่ลืมเอามา ให้ กลับไปจดต่อที่บ้าน จดไปวันนี้แล้วจดไปจดบันทึกที่บ้านนะคะ โอเคไหม S พอเพียง T โปร่งใส R ตื่นรู้ O มุ่งไปข้างหน้า N ความรู้ G เอื้ออาทรนะคะ วันนี้เราจะมาสตรองเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ เราจะมาสตรองเกี่ยวกับเรื่องอะไร เราจะมาสตรองเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ หาพื้นที่เขียนเหมือนเดิม เราจะมาสตรองเกี่ยวกับเรื่องอะไร
พอเพียง
เราจะมาสตรองหัวข้อเรื่องคือเรื่องอะไรคะ ทำไมไม่เขียนหน้านี้อ๋อหน้านี้อ๋อหน้านี้ไม่ได้เรียนอ๋อไปดูย้อนหลังนะครับ
จ้าไม่รับปาก ไหน
วันนี้เราจะสตรองเกี่ยวกับ การอนุรักษ์ป่าไม้กันนะคะ ในใบงานที่ 3 นะ ป่าไม้คืออะไร ป่าไม้
วันนี้เขียนอีก
ป่าไม้ ป่าไม้
เออ
ป่าไม้ ป่าไม้ ป่าไม้คืออะไรคะ แหล่งธรรมชาติ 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 ซึ่ง พืชและสัตว์ ปากกามีแต่สู่ขีดทั้งนั้นเลยอ่ะ พืชและสัตว์ ใช้เป็นแหล่งอะไรคะ
แหล่งอาหารอาศัย
พอเพียง
อาศัย
นี่ก็พอเพียงอย่างเดียวเลย ใช้เป็นแหล่ง
อาศัย อาศัย ไม่ใช่
เป็นแหล่ง
เพาะพันธุ์
ที่อยู่อาศัย
เพาะพันธุ์พืชเพาะพันธุ์สัตว์
ที่อยู่อาศัย
ไปไหนมา
สืบพันธุ์ อันนี้เชื่อมโยงเข้าสู่วิชาวิทยาศาสตร์ในชั้นป.5 นะคะ สืบพันธุ์ และเลี้ยงลูกอ่อน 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 แหล่งหลบภัย หลบภัย หลบภัยแหล่งอาหารด้วยไหม
ใช่
และแหล่งอาหาร และแหล่งอาหารนะคะ ป่าไม้เป็นแหล่งธรรมชาตินะคะที่พืชและสัตว์ใช้ ในการ เป็นที่อยู่อาศัยสืบพันธุ์และเลี้ยงลูกอ่อนหลบภัยและเป็นแหล่งอาหารนะคะเหมือนเดิม วันนี้เราจะมาสตรองเกี่ยวกับเรื่อง ป่าไม้กันนะคะการอนุรักษ์ป่าไม้ การอนุรักษ์ป่าไม้ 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 ตัวแรกตัว S ตัว T ตัว R ตัว O ตัว N และตัว G และตัว G และตัว G นะคะ โอเคพร้อมยัง
โอเค here we go here we go
โอเค here we go here we go นะคะเราจะมาสตรองกับการอนุรักษ์ป่าไม้กัน เริ่มจากตัว S พอเพียงเราจะใช้หลักการพอเพียงหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการอนุรักษ์ป่าไม้ได้อย่างไรคะ
ปลูกป่า
ไม่ตัดหลัก
พอเพียง
แล้วพอเพียงใช้ไงนะ
ใช้ป่าไม้อย่างไงคะ
อย่างไม่สิ้นเปลือง
ใช้อย่างไม่สิ้นเปลือง
ง่วงนึกไม่ออก
ใช้ ป่าไม้ กระโดดตบกันก่อนไหม
ไม่เอา
ใช้ป่าไม้ อย่างไม่สิ้นเปลือง อย่างไม่สิ้นเปลือง เช่นอะไรดี
ไม่ตัดไม้ทำลายป่า
สิ้นเปลืองเช่นเอาใกล้ตัวเด็กๆเลย ใช้กระดาษทั้งสองหน้า
เอา
ไม่ประหยัด เนาะ
ใช้กระดาษทั้งสองหน้า ทั้งสองด้านทั้งสองด้าน ทั้งสองด้านใช้กระดาษทั้งสองด้าน ถ้าเด็กๆใช้ด้านเดียวเป็นไงคะเปลืองไหม
เตียง
เปลือง อีกด้านหนึ่งยังว่างอยู่สามารถใช้ได้นะคะ เหมือนอย่างใบงานของครูโบครูโบก็ใช้ให้มันเป็นทั้งสองหน้านะคะไม่ได้ทำให้เป็นหน้าเดียวครูโบก็ใช้กระดาษอย่าง ประหยัดเหมือนกันนะคะใช้ไม่ให้สิ้นเปลืองนะคะ ประมาณนี้นะคะ ต่อไปตัว T transparent โปร่งใส เราจะมาโปร่งใสกับการอนุรักษ์ป่าไม้ได้อย่างไร
ไม่ตัดไม้ทำลายป่า
ไม่ตัดไม้ทำลายป่า ช่วยกันช่วยกันสอดส่อง ช่วยกันสอดส่อง ไม่ให้มีการ ตัดไม้ ทำลายป่า ช่วยการสอดส่องไม่ให้มีการตัดไม้ทำลายป่าเกิดขึ้น
อ่านออกนะมันจะเป็นเอฟออกแล้วนะ ไม่เป็นเอฟออก ไม่รู้
ช่วยกันสอดส่องยังไงคะ
ตอนสองก็คือเดินป่า
ไหนคะ ต่อสั่งไหนคะ
ช่วยกันดูซิ ต้นมะม่วงถ้าในโรงเรียนเราต้นมะม่วง มิกวันนี้มิกจะเป็นตัวร้าย มิกเห็นต้นมะม่วงแล้ว อยากตัดจังเลยอ่ะ เห็นแล้ว อยากตัดจังเลยจะไปตัดต้นมะม่วงที่สนามเด็กเล่น มิกบอกเลยว่า เฮ้ย เป็นตัวร้ายนะแต่เสียงหล่อ เฮ้ย ไปตัดต้นมะม่วงกันหรือเปล่าน็อตไปตัดต้นมะม่วงกันไหม น็อตบอก
ไปไปไป
ไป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  ไปตัดต้นมะม่วงกันเราจะได้ผลมะม่วงมาด้วยเนาะ กายบอกหยุดก่อนเพื่อน
โอ้
กายบอกหยุดก่อนเพื่อน เพื่อนจะทำแบบนั้นไม่ได้นะครับ กายเสียงหล่อแล้วครั้งที่แล้วเป็นตัวร้าย เพื่อนๆจะทำแบบนั้นไม่ได้นะครับ การตัดไม้ทำลายป่าการตัดต้นไม้ในโรงเรียนมันไม่ดีไหมครับ ควรทำไหมครับ กายก็สอนเพื่อนไม่ควรทำ เพื่อนๆต้องมีความโปร่งใสนะครับ เดี๋ยวครูโบครูจ๋ามาเห็นเดี๋ยวโดนทำโทษนะ ไม่ได้นะคะเพื่อนๆ
ไม่เราจะไปเอาที่ตัดไม้มาจากไหน
มันก็มีอีกแบบวิธีนึง
ใช่ไหมล่ะต่อไป
โอ้ทั้งต้นเลยนะ
ตัว R ตัว R ตื่นรู้ต้องรู้เกี่ยวกับอะไรคะ ต้องรู้เกี่ยวกับอะไร
เรียนรู้เกี่ยวกับกฎอ่ะ
รู้เกี่ยวกับกฎหมายของอะไรคะ
โรงเรียนอุทยานเหรอ
ป่ะ
รู้เกี่ยวกับ กฎหมาย กฎหมายคุ้มครองป่าคุ้มครองกฎหมายคุ้มครอง
คุ้มครองป่าไม้
คุ้มครองป่าไม้ เหมือนเดิมแต่มิกรอบนี้มิก โอ้น็อต ต้นตะเคียนหลังโรงเรียนอ่ะ ใหญ่มากเลยนะ
เรียนกันเลยเหรอ
เราไปตัดกันดีไหมอ่ะ
โอ้
เราไปตัดกันดีไหมอ่ะกายบอก เฮ้ยเพื่อนหยุดก่อน
นอกผีหลอกก่อนนะ
โดนผีหลอกอาจจะเป็นการหนังผีเฮี้ยนไม่ได้แล้ว หยุดก่อนเพื่อนจะทำแบบนั้นไม่ได้นะ เพื่อนจะทำแบบนั้นไม่ได้นะถ้าเพื่อนทำเนี่ย ต้นไม้ในโรงเรียนจะถูกตัดไปเราจะได้ความร่มรื่นไหม ไม่ได้นะเพื่อนๆ
แอบ
ไม่
เพื่อนๆจะตัดไม่ได้นะ
เราจะขอหวยยังไง
<laughs> จะขอหวยยังไงวันนี้ออกด้วยโอ้เดี๋ยวต้องดูเวลาใบหนึ่งอยู่เลยใบหนึ่งอยู่เลยยังไม่ออก ต้องรู้กฎหมาย รู้กฎหมายเลย สองคนนี้ก็อ้างเลยว่า ก็ไม่รู้อ่ะไม่รู้ไม่รู้น็อตก็บอกก็ไม่รู้อ่ะทำไมอ่ะจะตัด กายบอกไม่ได้นะตัดต้นตะเคียนไม่ได้นะต้นตะเคียนเป็น เสียงหล่อ ต้นตะเคียนเนี่ย เป็นต้นไม้คุ้มครองนะรู้กฎหมายหรือเปล่า น็อตบอก ไม่รู้ ไม่สนใจด้วยจะตัดอ่ะจะตัดอย่างเดียวใช่ไหมมิกใช่
ตัดอย่างเดียว
กายบอกเพื่อนจะมาบอกว่าไม่รู้กฎหมายไม่ได้นะครูโบเคยสอนไปแล้วในชั่วโมงที่แล้ว ว่า คนไทยทุกคนจะมาบอกว่าไม่รู้กฎหมายไม่ได้
อ๋อ
มิกนายจำไม่ได้เหรอ นั่นสิ น็อต ข้าว่ามันไม่ดีแล้วว่ะ เราต้องไปศึกษากฎหมายกันแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องไปตัวอะไรกันต่อคะ เราต้องไปตัวอะไรกันต่อตัว O
โอ้ เอ อ ปะมุ่ง
ตัว O อ่ะ
ไปข้างหน้า
มุ่งไปข้างหน้า มุ่งไปข้างหน้ากายเห็นเพื่อนละเพื่อนไม่รู้กฎหมายเพื่อนไม่รู้กฎหมาย
อ้าวเปิดไฟแล้ว
แล้วกายจะบอกเพื่อนยังไง
ภาษากฎหมาย
กายจะบอกเพื่อนยังไงเพื่อที่จะให้เพื่อนไม่ตัดต้นไม้
มันหนังไอเหนียมยโสธรอ่ะเสียง
<laughs> เพื่อจะทำยังไงดีจะทำให้เพื่อนไม่ตัดต้นไม้
ไม่รู้
อ่า
บอกมา
รณรงค์รณรงค์
อนุรักษ์ปลูกป่ากู
รณรงค์ ให้ปลูกป่า ให้ปลูกป่า และไม่ตัดต้นไม้ ไม่ตัดต้นไม้ อันนี้ผู้หญิงบ้าง เดี๋ยววันนี้ให้หวานเป็นคนดี
ฮะ
หวาน
เอ้าจะไปไหน่
เพื อนๆ พอดีเราไปเจอใน Facebook มา เสียงรบกวนเราพูดไม่ได้อ่ะ เพื่อนๆหมี
ฮะ
เราไปเจอใน Facebook มา เราไปเจอว่าเขา ติดป้ายประกาศไว้ว่าให้ไปปลูกป่ากันหมีไปกับเราไหม
No
ไม่อ่ะไม่อ่ะ
ขี้เกียจ
ไม่อยากไปอ่ะขี้เกียจร้อนก็ร้อน ไปชวนคนอื่นไป
โปเตโต้
หมีไม่ได้นะเอาย้อนกลับไปหามุ่งไปข้างหน้ามุ่งไปข้างหน้าหมี ไม่ได้นะ เราต้องช่วยกันเพื่อให้โลกของเราเนี่ย ไม่โลกร้อนไปกว่านี้ หมี
โลกร้อนมันไม่เกี่ยว
ไปด้วยกันนะ
ได้
ไม่ยังไงฉันก็ไม่ไป ฉันร้อนฉันเหนื่อย
ปล่อยมันต้องเก็บขยะก่อนไม่ใช่เหรอ
เน
เห็นตัวเองไง
ยช่วยไปพูดกับหมีให้หน่อยได้ไหมอ่ะ
เค้กกูหน่อย
ว่า
เค้กกูหน่อย
ต้องให้หมีอ่ะไปปลูกป่ากันกับเรานะ
โอเค
ได้
ไอ้เสียงเนยหล่อเลยอะ
วันนี้เหรอวันนี้เหรอได้ เดี๋ยวเราจะไปโน้มน้าวให้หมีไปเอง
เสียงเนยโคตรเท่
หมี เพื่อนรัก ไปด้วยกันนะ
ไม่
โอ้ยมันร้อนอ่ะไม่อยากไปอ่ะ หวานก็ หมีเพื่อโลกของเราเพื่อโลกอันสวยงามของเรานะหมี
รู้สึกนะ
หมีจะปล่อยให้โลกของเราร้อนอยู่แบบนี้เหรอ
โอนตังไปด้วยกัน
หมีก็ หมีร้อนหรือเปล่าตอนนี้หมีร้อนหรือเปล่า
ร้อน
ก็ร้อนอ่ะแต่ทำไงอ่ะเราก็ต้องไปปลูกป่ากันไงคะหมี
เปิดแอร์อย่างนี้
มันยิ่ง
โอ๊ย เปิดแอร์ก็ได้ เปิดพัดลมก็ได้เดี๋ยวก็หายร้อนเองแหละ
เล่นน้ำเลย
นั่นแหละหมี มันยิ่งปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และ CFC อ่ะสู่ชั้นบรรยากาศนะทำให้ชั้นบรรยากาศของเราเนี่ยรั่ว
ความรู้มาเต็ม
แล้วแสงแดดเนี่ยมันก็ส่องเข้ามาโอกาสที่หมีจะเป็นมะเร็งผิวหนังอ่ะสูงมากเลยนะ หวานอันนี้บทหวานนะคะมากเลยนะหมีก็โอ้ จริงเหรอ ฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยอ่ะ จริงๆใช่ปะ ใช่จริงๆถ้างั้นไปก็ได้แต่แกต้องกางร่มให้ฉันนะตอนปลูกป่า ก็ได้เดี๋ยวเราจะให้กายไปช่วยกางร่มให้แกนะ
อ้า
กายโอเคหรือเปล่าโอเคครับเดี๋ยวผมจะไปกางร่มให้ หมีก็ไปเป็นการชักชวนใช่ไหมคะ
สบายจัดสบายจัด
ต่อไปตัว N ตัว N ความรู้ จะไปสอดคล้องกับอะไรคะ ใช่ไหมคะ ต้องมีความรู้เกี่ยวกับอะไร
รู้เกี่ยวกับ
มีความรู้เกี่ยวกับกฎหมาย
มันเป็นแค่คน
การรณรงค์มั้ง
KN knowledge no รู้เขาใช้ตัวนี้เพราะมันเสียงนอนหนูถูกต้องไหมคะ มันเสียงนอนหนู มีความรู้ เกี่ยวกับการอนุรักษ์เกี่ยวกับ การอนุรักษ์ การอนุรักษ์ เล่นมากไม่ได้คลิปที่แล้วปาไป40 กว่านาที <laughs> การอนุรักษ์ป่าไม้ เช่น วิธีการปลูกต้นไม้
แล้วเราก็จะได้ตังค์เยอะถ้าคลิปนาน
วิธีการปลูกต้นไม้ ต้นไม้แต่ละชนิดใช้ดินเหมือนกันไหมคะ
ไอเหมือนกัน
ไม่เหมือน
บ้านของพี่ทำนา
ไม่เหมือนกัน
ทำนา ปลูกข้าวทุกวันอะไรไม่รู้แหละ
ไม่ใช่
น็อตบอกว่าบ้านของพี่ทำเอ้ยไม่ใช่เสียงน็อตนี่หว่าเอาเสียงมิก
ไม่ครูไม่ใช่เสียงนี้ เสียงก็ต้องแตกๆหน่อย
บ้านของพี่ทำนา ทำนา แซวการ์ตูนแซวการ์ตูน
เอ๊ะมีสองเพลง
ปลูกข้าวทุกเมื่อ น้องก็ทำนาเกลือ ขายเกลืออะไรเนื้อร้องอะไรต่อไม่ได้ละ ปลูกข้าวบ้านมิกทำนาปลูกข้าว
ไม่ครู บ้านใครทำนาบ้าง
จะใช้ดินอะไรดินร่วนดินเหนียวดินทราย
ดิน
ดินร่วนครับครู
ลวด ดินเหนียว
ดินเหนียวต้องใช้ดินเหนียวทีนี้ต้องมีความรู้เกี่ยวกับการอนุรักษ์ป่าไม้เช่นวิธีการปลูกต้นไม้ต้องรู้ว่า พืชแต่ละต้นไม้แต่ละชนิดอะเหมาะสมกับดินอะไร
โอ้สบาย
กายบอกมิก เนี่ยเอาแทนบ้างแทนเราได้ต้นกระบองเพชรมาใหม่สวยมากเลยแคนตัสอ่ะ นายเอาไปสักต้นไหม เดี๋ยวเราแบ่งให้ ดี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 เนี่ยมีดินเหนียวอยู่เต็มหลังบ้านเลยเดี๋ยวเอาไปปลูกใส่ดินเหนียวได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้กระบองเพชรต้องปลูกใส่อะไร
ได้
ดินอะไร
ดินลวด
ดินทราย
อะไร
ปลูกใส่ดินทรายค่ะ
ทราย
เราต้องรู้ใช่ไหมคะว่า
มันต้องเลี้ยงดีๆต้องเอาตากแดดนิดหน่อยแล้วก็ต้องฉีดน้ำเพราะหนู
หรือหมีบอกเนี่ยการ์ตูนฉันน่ะได้เมล็ดทานตะวันมาแกเอาไปปลูกนะเอาไปปลูกแล้วก็ไปตั้งในห้องนะมืดๆเลย
บอก
การ์ตูนบอก อุ๊ย
อุ้ย
ได้เหรอแบบนั้นได้เหรอ
กลายเป็นแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ไหมอ่ะ
แจ๊บไม่ใช่ค่ะ
ทานตะวันต้องปลูกในที่มืดเหรอ
บอก
งงอ่ะทานตะวันปลูกในที่มืดได้ด้วยเหรอ ได้แกไม่รู้เหรอทานตะวันปลูกในที่มืดปลูกในห้องฟอกอากาศด้วยแกไม่รู้เหรอ
แกไม่รู้เหรอ
อาบองกูมาอีกแล้ว การ์ตูนบอกเดี๋ยวเราไป search อินเทอร์เน็ตแป๊บนึงนะ ไถ
เอ้ย
หมี ทานตะวันน่ะ
อย่าหาทำ
<laughs> เขาให้ปลูกกลางแจ้งนะหมี
ไอ้ปูการแจ้งนะหมี ไอพี่หมีไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยวเค้กจะโดนนะ เขาให้ปลูกกลางแจ้งนะให้รับแสงแดดจัดๆเพราะว่ามันจะได้เป็นไงคะ
เออพี่หมีไม่รู้เรื่องเลยเขาให้ปลูกกลางแจ้งไม่ปลูกในบ้าน
บาน
บาน หมีต้องเปลี่ยนความคิดใหม่นะ
มีไม่เปลี่ยนความคิดใหม่นะ
เด็กๆก็ต้องมีความรู้
วันนี้รู้สึกว่าเป็นคุณหนูเอาแต่ใจแล้วบทเป็นคุณหนูเอาแต่ใจ
เกี่ยวกับการ คุณหัวใจมีความรู้เกี่ยวกับการอนุรักษ์ป่าไม้ใช่ไหมคะอย่างน้อยก็ต้องรู้ ชนิดของต้นไม้ชนิดไหนบ้างที่เขา ห้ามไม่ให้ตัด เป็น พืชที่คุ้มครองเป เป็นพืชเศรษฐกิจพืชเศรษฐกิจตัดได้ไหม
โน
เช่น
ต้นยูคาลิปตัส
ต้นยูคาลิปตัสตัดได้ไหมคะ
ได้
ตัดได้มาทำกระดาษแต่เราก็ต้องพอเพียงถูกต้องไหมเราก็ใช้สองด้านถูกต้องไหมคะ มันจะเชื่อมโยงกันอยู่อย่างนี้แหละทีนี้มีความรู้นอกจากนั้นเราก็ต้องรู้การวิธีการปลูกด้วย ต้นอะไรปลูกในดินอะไรปลูกในบรรยากาศแบบไหนถึงจะเหมาะสมนั่นเราก็จะต้องรู้เป็นพื้นฐานนะคะต่อไปตัวสุดท้ายตัว G
เอื้ออาทร
Generosity ความเอื้ออาทรเราจะเอื้ออาทรต่อป่าไม้ยังไงอะ
ก็แบบ
รักษาป่า
ปลูกต้นไม้เยอะ
ช่วยกัน
เยี่ยมเยี่ยม
ปลูกป่า
เยี่ยมเยี่ยม
ปลูกต้นไม้ ปลูกต้นไม้ปลูกป่ากว้างไปปลูกต้นไม้ และรณรงค์ และร่วมกัน ช่วยกันปลูกต้นไม้และร่วมกันดูแลรักษา
อ้าว
ดูแลรักษา
เจ็บ
มิตรบอกเนี่ย บอนใหม่มาเราได้ต้นบอนมา ต้นละ1.5 ล้าน
ไม่
อะไรจาก
เอามาจากที่ไหน
ไอ้นี่ก็ตามมาจาก
ต้นไม้
ไอ้อะไรต้นอะไร
ไหน
บอนสี
กล้วย กล้วยอะไร
บอนด่างลายด่างไม่ใช่บอนเหรอ
แล้วกล้วยด่างเนี่ย
ฮะ
ด่างไอ้
กล้วยด่าง เป็นอินโดอ่ะ
อะไรอะกล้วยด่างแดงอินโดอินโด
กูบังอ่ะ
ได้มาแล้วไประบายสี
ขอ
ได้มาแล้วต้นละ1.5 ล้านเลย
ระบายทุกอันไหมครู ระบายทุกอันไหม
ครับได้ต้นละ1.5 ล้านเลย
โร ขยะปัสสาวะครับ
<laughs> ต้นละ1.5
ยัง
ล้านเลย เนี่ยหมี เอ็งเอาไปสิ หมีบอก เดี๋ยวจะรดน้ำทุกวันเลยรดเช้ากลางวันเย็นเลย เป็นไงคะหมีก็รด
ตาย
สรุปตาย
ตายตาย
จมน้ำตายนะ
จมน้ำตาย แห้งด่วนช่วยกันดูแลไหมคะ
ด้วยกัน
โรงเรียนพาไปทัศนศึกษา ที่ป่าชายเลนใช่ไหมปีไหนสักปีหนึ่งก่อนโควิดจะมาหนักๆครั้ง
ไม่รู้จักครับ
ดู
สุดท้ายเลย
สาหร่าย
ไม่ครู
อะไรระวัง
ปี ถ้าปีหน้า
เอาที่ต้นอะไร
เด็กๆพากันเป็นไงคะ
จะไป
เหตุการณ์สมมุติเนาะเด็กๆพากันไปเหยียบต้นโกงกางเต็มเลยจึบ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 ไม่ได้สนใจเล
เอาหินซ้อนมาครู
ย เหยียบต้นโกงกางเขาเต็มไปหมดเลยเป็นการช่วยเขาดูแลรักษาป่าไหมคะ
มา
ไม่
ไม่
ไปทำลาย
เด็กๆต้องค่อยๆเดิน อันนี้รากโกงกางเอายกขาขึ้น
ย่อง
อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ปลูกเขาสอนปลูกวิธีปลูกด้วยใช่ไหม สอนวิธีปลูกด้วยใช่ไหมมิกได้ไปกับครูโบไหม เราได้ไปด้วยกันเนาะ
ครูถ้าโควิดหายครูต้องพาไปเที่ยวนานๆนะครับ
เดี๋ยวครูโบพาไปวัดใหม่นาบุญ
ฮะโคตรไกล
ไปปล่อย ไปให้อาหารปลากันเดี๋ยวครูโบพาไปทัศนศึกษาวัดใหม่นาบุญ
ไปให้อาหารปลา กูปลาตัวโคตรใหญ่เลย
เออ
ปลาสวายอ่ะตัวมันเริ่มเลยอ่ะ
เอาไอ้ โยนใส่พี่ลงไป
โอเคไหมเดี๋ยวพาไปทัศนศึกษาวัดใหม่นาบุญกัน
ไกลอ่ะโคตรไกลอ่ะ
ไปไหว้พระทำบุญเดี๋ยวนั่งรถ
โอ้โห
ไปเลย
เดินไปไม่ถึงแล้วครู
เอ้า
อ้อมสัก3 รอบอ้อมสนามสัก3 รอบแล้วค่อยเข้าวัด บวชรพอดี ก็ต้องช่วยกันดูแลรักษาป่าไม้ใช่ไหมคะเพื่อเป็นการเอื้ออาทรต่อป่าไม้เป็นสิ่งชีวิตต้นไม้เป็นสิ่งมีชีวิตไหม
มีครับ
เป็นสิ่งมีชีวิตใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอื้ออาทรต่อเขาเหมือนกันเขามีปากที่จะบอกเราไหมว่าเราเจ็บอ่ะเราเหนื่อยอ่ะเราร้อนเขามีปากที่จะบอกเราไหมคะ
ที่ ไม่
ป่าไม้เขาต้นไม้มีปากที่จะบอกเราไหม
ไม่ครับ
ไม
ไม่เพราะฉะนั้นเรามองอ่ะเราเห็นแล้วว่าสภาพต้นไม้เป็นยังไง
่ เพราะฉะนั้นต้องไป
คนละสาย
ทำไมมันเหี่ยวจังเลยรดน้ำมันหน่อยแล้วกัน
เหี่ยว
เอ้ยทำไมมันใบมัน เป็นแบบนี้นะ หาปุ๋ยหายามาฉีดให้มันหน่อย
เราต้องไปเรียนภาษาสัตว์ป่ามา
ภาษาแบบเป็นธิดาวานอนนะคะหมีภาคธิดาวานอน
อ๋อ
โอเค เดี๋ยวครูโบขอจบคลิปก่อนนะคะ
ทาซานเลย
สำหรับในชั่วโมงนี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการอนุรักษ์ป่าไม้ที่สอดคล้องกับสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตนะคะ ก็ให้เด็กๆเขียนแล้วก็ระบายสีพอประมาณเล็กๆน้อยๆตกแต่งให้สวยงามนะคะ
บ๊ายบาย
สำหรับวันนี้ก็
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย